แบบนี้อยู่ไปวันๆเดี๋ยวก็ตายแล้ว เจอวิกฤตก็พูดแบบนี้นะบางคนอ่ะ จริงไหม
แมน
กับอีกแบบนึงค่ะ ชิงตายก่อน เอามีจริงนะทุกวันนี้ใช่ไหมคะ วิธีแก้ปัญหาบางคนชิงตายก่อนมีเยอะแยะให้เราเห็นหน้าสื่อหน้าข่าวค่ะพอเขาไม่แก้ปัญหาแก้ไม่ไหวท้อแท้ในชีวิตใช่ไหม
คนกระปุก
แต่ไม่ใช่คน Success More เพราะคนที่ชิงตายก่อนไม่มาในห้องนี้ แก้แบบที่3ค่ะ ลุกขึ้นสู้กับปัญหาเว้ย มึงทำอะไรกูไม่ได้เว้ย กูจะสำเร็จ พวกเราเป็นคนแบบไหนคะ แบบที่3ใช่ไม่ใช่
สาม
ให้แบบที่3ใช่
ใช่
เราเป็นพวกบุคคลที่3นะคะคือลุกขึ้นสู้กับปัญหา เราไม่สู้มันมันก็สู้เรา ชีวิตต้องสู้แต่มันก็สู้เรากลับเหมือนกัน เราต้องสู้อ่ะถ้าเรานะคะเป็นคนกลุ่มที่3มันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่ชื่อว่าจุดเปลี่ยนค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นเพื่อ มันพูดไม่ได้เฉยๆถ้ามันพูดได้มันคงบอกแล้วว่า นายเปลี่ยนเถอะนาย บอกให้เปลี่ยนไงงานนู้นดีนะงานนู้นดี แต่มันพูดได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันมาในรูปแบบของการเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเหมือนระดับแรกๆพอไหว เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยพอไหวเว้ยพอทนเริ่มเดือดร้อนเงินไม่พอใช้แล้วแต่พอกันทีนี่เป็นหนี้แล้วอะ พอถึงเมื่อไหร่ที่เกิดระดับที่เรียกว่าพอกันทีนะคะ มันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่ต้องตัดสินใจ เราต้องตัดสินใจระหว่างเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยน
นั่งเปลี่ยนที่เลย
ไม่เปลี่ยนก็ตายเอาไงอะ เห็นไหมคะว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเลือกค่ะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะอยู่กับปัญหา หรือว่าจะลุกขึ้นสู้ อยู่ที่เราค่ะอยู่ที่เราตัดสินใจค่ะ เล็กมีเรื่องเล่าค่ะอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง มีหมาตัวหนึ่งค่ะ มันชอบ หอนร้องด้วยความเจ็บปวด คนแถวนั้นก็เห็นทำไมหมาตัวนี้มันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา เขาก็พยายามสังเกตมันค่ะ ว่ามันเป็นอะไร แล้วเขาก็สังเกตเวลาที่มันลุกขึ้นน่ะ เลือดมันไหลออกจากตูด แล้วก็สังเกตว่ามันน่ะนั่งทับตะปูอยู่ค่ะ ตะปูทิ่มตูดมัน เขาก็พยายามช่วยมันยกมันออกมานั่งที่ใหม่ แต่มันก็กลับมานั่งที่เดิมค่ะ หลายคนก็พยายามทำแบบนี้อยู่หลายครั้งค่ะ แต่ไอหมาตัวนี้มันก็ยังกลับไปนั่งทับที่เดิมๆแล้วเลือดก็ไหลอยู่แบบนั้น จนคนแถวนั้นเขาเอือมละอากับพฤติกรรมของมัน ปล่อย จะพูดภาษาบ้านๆได้ไหมเนี่ย ปล่อยมันเถอะ ช่างหัวมัน มันอยากปวดมันอยากเจ็บเลือดให้ไหลออกถูกก็เรื่องของมัน คนแถวนั้นเขาเอื้อมละอาจนเขาเฉยเฉยกับพฤติกรรมของมันปล่อยมันร้องโหยหวนไปอะค่ะ คุ้นๆไหมคะเหตุการณ์แบบนี้อะ เรากำลังเจอแบบนี้อยู่หรือเปล่า เรากำลังมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้อยู่หรือเปล่า ความเจ็บปวดของเรามันอาจจะไม่ใช่การนั่งทับตะปูค่ะ แต่มันคือการที่ไม่มีค่าเทอมให้ลูกอะ แต่มันไม่มีเงินใช้หนี้เขาอะ ความเจ็บปวดของเรามันคือความจนความอดอยากอะ นี่ความเจ็บปวดของเราใช่ไหม แต่ใครก็พยายามช่วยเราหยิบยื่นโอกาสมาให้เราเราก็กลับไปนั่งที่เดิม เราไม่รับโอกาส เราเลือกสิ่งที่เราเคยทำ เราเลือกสิ่งที่เราเคยอยู่เราเลือกสิ่งที่เราคุ้นชินค่ะ เราไม่กล้าลุกขึ้น เรากลัว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อย่าส่งเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากใคร หากเราเป็นคนยอมรับความเจ็บปวดนั้นเองค่ะ เราจะร้องขออะไรจากใครอะคะ วันนี้ Success More คือโอกาสไหมคะ คนสำเร็จขึ้นมาทุก The Success เลยบอกว่าสำเร็จแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่เรากลับไปเราก็นั่งทับตะปูตัวเดิม เมื่อไหร่เราจะเปลี่ยน เล็กมีอารมณ์แบบนี้นะทุกคนเล็กเคยมีอารมณ์แบบนี้ค่ะ เราไม่กล้าเปลี่ยน เรากลัว คือมัน เล็กเข้าใจเลยว่าทุกคนกลัวไม่กล้าไปยึกยึกยักยักอะเล็กมีอารมณ์แบบถึงอารมณ์แบบพอกันทีอะ
มาเดี๋ยวพี่วาดรูปผีเสื้อให้ดู
ในชีวิตเล็กเล็กเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเข้าถึงอารมณ์พอกันทีค่ะ พอกันทีไว้กับความจนพอกันทีกับชีวิตแบบนี้กูเบื่อชีวิตแบบนี้เต็มทีแล้วไว้พอกันที เรามีอารมณ์แบบนี้ไหมคะ
ไม่เอาหรอก
เล็กมีอารมณ์แบบนี้ค่ะ
จะเขียน
ตอนจุดที่จะเปลี่ยนมันต้องถึงอารมณ์แบบปวดขี้อ่ะ มันต้องถึงอารมณ์พอกันทีอ่ะ ถ้ามันแค่พอไหวพอทนมันก็จะเรื่อยๆเปื่อยๆอ่ะ เล็กเข้าใจอารมณ์พอกันทีเลยนะคะ เพราะเล็กเองก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตจากวิกฤต
หรือว่าอยากลอง
ไม่ใช่เพราะวิสัยทัศน์คิดไม่เป็น
สักด้วยไหม ได้ด้วยไหม
เรียนน้อย เล็กเจอวิกฤตแล้วเล็กถึงเปลี่ยนค่ะ ลุกขึ้นสู้กับวิกฤต เล็กเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน มีแม่เป็นกรรมกรก่อสร้างค่ะ ไม่มีพ่อ แม่เลี้ยงลูกสาวทั้งหมด4 คน เราอยู่ตามไซต์งานคนงานก่อสร้าง มันไม่รู้ว่าบ้านเป็นยังไง แม่ก็ทำงานก่อสร้างเลี้ยงเรามา ได้มีโอกาสเรียนหนังสือจบแค่ชั้นป.6 ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ เหตุผลแม่บอกว่าเพราะเราจน เล็กต้องมาทำงานก่อสร้างให้น้องคนต่อไปได้เรียนต่อ นี่คือความเจ็บปวดค่ะ มันเจ็บปวดดอกที่สองคือเวลาที่เรากลับไปเจอเพื่อนในหมู่บ้าน เขาถามเราว่าเล็กมึงไปทำงานอะไร เล็กไม่อยากตอบว่า เราก่อสร้าง เล็กเลือกจะไม่คุยกับคนเลย ไม่คุยกับเพื่อน ไม่คุยกับใคร เพราะเล็กอาย เราเลือกเกิดไม่ได้อะ มันอายคนอื่นเขาอะ ที่เราต้องเป็นคนงานก่อสร้าง เล็กจึงไม่มีเพื่อนทุกวันนี้เพื่อนเก่าๆก็ไม่เคยกลับไปคุยด้วยเลยนะคะ แล้วก็เล็กก็มีโอกาสทำงานต้องบอกว่าเล็กทำงานก่อสร้างจนถึงอายุ16 ปีค่ะ จนโตเป็นสาวเลย ทั้งจนแล้วก็ทั้งอาย ทำงานก่อสร้างมันรวยไหมคะ
ไม่
มันไม่รวย อายก็อาย ถ้าเลือกได้อยากทำไหมคะ
ไม่
ไม่อยากทำค่ะ จนเล็กมีโอกาสเล็กก็ตัดสินใจเข้ากรุงเทพนะคะ ตอนอายุ16 ปีค่ะ อายุ 16 ปีภาคกลางค่ะ เล็กมีโอกาสได้เข้ามาทำงานประจำค่ะ มาทำงานประจำนะคะ ก็มีความฝันแหละนะคะว่าเราอยากมีชีวิตที่ดี เราอยากมีบ้าน ให้แม่ค่ะ ตั้งใจทำงานทำโอทีทำทุกอย่างขยันมุ่งมั่นตั้งใจ ปีแล้วปีเล่า สิ่งที่เราเห็นคือ เดี๋ยวเจ้านายซื้อรถใหม่ เดี๋ยวเจ้านายไปเที่ยวต่างประเทศ